สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบริษัทเทคตัวหนึ่งที่แบบว่า น่าสนใจมากนะครับ คือมีความเสี่ยงสูงปรี๊ดเลย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย โอกาสเติบโตก็มหาศาลเหมือนกัน บริษัทที่ว่านี้ก็คือ Data Vault เอ ไอ หรือที่เขารู้จักกันในชื่อย่อว่า DVLT ครับ เปิดมาก็เจอตัวเลขนี้เลยครับ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์โห ตัวเลขนี้มันคืออะไร มันคือตัวเลขคาดการณ์ผลตอบแทนที่นักวิเคราะห์คนหนึ่งเขาให้ไว้นะครับ ซึ่งมันก็บอกเป็นนัยๆเลยว่า เฮ้ย หุ้นตัวนี้มันมีศักยภาพซ่อนอยู่เยอะมาก แล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้หลายคนจับตามองกันอยู่ตอนนี้เลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ พลิกมาดูอีกด้านหนึ่ง เราจะเจอกับตัวเลขนี้ติดลบ ยี่สิบแปดจุดหก ล้านดอลลาร์ นี่คือตัวเลข EBIT หรือกำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อมในรอบ สิบสอง เดือนที่ผ่านมานะครับ เห็นไหมครับว่ามันขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลย และนี่แหละครับ คือปมหลักที่เราจะมาคลี่คลายกันในวันนี้ เรื่องราวที่ดูสวยหรู น่าตื่นเต้นสุดๆ มาเจอกับตัวเลขทางการเงินที่ เอ่อ บอกตรงๆว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกัน โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ว่าจริงๆ แล้วบริษัทนี้เขาทำธุรกิจอะไรกันแน่ ทำไมถึงสร้างความหวัง สร้างความคาดหวังให้กับนักลงทุนได้สูงขนาดนี้ คือต้องบอกว่า Data Vault เอ ไอ เนี่ยเขากระโดดเข้ามาเล่นในสนามเทคโนโลยีที่แบบว่ากำลังฮอตสุดๆ ในยุคนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มวิเคราะห์ข้อมูลแบบล้ำๆ การประมวลผลขั้นสูง หรือแม้แต่โลกของ เว็บ สาม แล้วก็การใช้ เอ ไอ มาแปลงสินทรัพย์ต่างๆ ให้กลายเป็นโทเค็นดิจิตอล ยังไม่พอครับ ยังมีเรื่อง Acoustic Science แล้วก็ที่น่าสนใจมากคือ Digital Twin Asset Monetization หรือการสร้างรายได้จากสินทรัพย์เสมือนจริง นึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันเหมือนกับการสร้างฝาแฝดดิจิตอลของสินทรัพย์จริง ๆ ขึ้นมาเลย เพื่อให้เราออกไปวิเคราะห์ไปทดลองอะไรต่างๆ ได้ คือพูดง่ายๆว่าเขาวางตัวเองเป็นผู้เล่นคนสำคัญในอนาคตของโลกดิจิตอลแบบเต็มตัวเลยล่ะค่ะ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ฝั่งที่มองโลกในแง่ดีกันก่อน หรือที่ในวงการเขาเรียกว่าฝั่งกระทิง หรือ bull case นั่นเอง มาดูกันครับว่ามีเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้คนเชื่อว่าบริษัทนี้จะเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ ปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้คนคาดหวังกันเนี่ย ก็คือพวกดีลธุรกิจต่างๆ เนี่ยแหละครับ อย่างเช่น การไปจับมือกับ Burke แล้วก็มีดีลมูลค่า สองจุดห้า ล้านดอลลาร์กับ Nyiax อีก แถมยังมีข่าวแว่วๆมาว่าอาจจะมีโอกาสทางธุรกิจที่เชื่อมโยงกับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง ไอ บี เอ็ม ด้วยนะ ไม่หมดแค่นั้นครับ เขายังขยายธุรกิจเข้าไปในแวดวงที่น่าสนใจมากๆ อย่างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ แล้วก็ไบโอเทคอีกด้วย ทั้งหมดที่ว่ามานี้แหละครับ คือหัวใจหลักของฝั่งกระทิง ที่มองว่า เฮ้ย ทั้งหมดเนี้ยมันจะกลายเป็นรายได้ก้อนโตในอนาคตแน่ๆ มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าสรุปมุมมองของฝั่งกระทิงได้ดีมากเลยครับ เขาบอกว่าธุรกิจของบริษัทเนี่ยมันสอดคล้องไปกับเทรนด์ระยะยาวของตลาด ซึ่งก็จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหาเงินจากข้อมูล เรื่อง เอ ไอ เรื่อง Digital Twins หรือ เว็บ สาม ทุกอย่างมันคือเมกะเทรนด์ของโลกทั้งนั้นเลย และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้story ของบริษัทนี้มันดูทรงพลังมากๆ โอเค นั่นคือเรื่องราวที่ฟังดูน่าตื่นเต้นมาก ๆ ของฝั่งกระทิงนะครับ แต่ตอนนี้เราจะมาพลิกเหรียญดูอีกด้านกันบ้าง นั่นก็คือโลกแห่งความเป็นจริง ที่สะท้อนผ่านตัวเลขทางการเงินครับ พอมาดูชาร์ตนี้ปุ๊บภาพมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ จะเห็นว่า story ที่เล่ามาซะยิ่งใหญ่เนี่ย แต่พอมาดูรายได้จริง ๆ ในรอบ สิบสอง เดือนที่ผ่านมา แท่งซ้ายสุดอยู่ที่แค่ สี่จุดสี่ ล้านดอลลาร์เองครับ ในขณะที่ถ้าดูแท่งตรงกลาง บริษัทขาดทุนสุทธิไป เก้าจุดห้าหก ล้าน และที่หนักกว่านั้นคือแท่งขวาสุดครับ EBITDA ติดลบไปตั้ง ยี่สิบแปดจุดหก ล้าน นี่แหละครับคือตัวเลขที่มันฟ้องความเสี่ยงที่แท้จริงของบริษัทณเวลานี้เลย จากตัวเลขที่เราเพิ่งเห็นไปเมื่อกี้นะครับ มันก็เลยเกิดเป็นคำถามตัวใหญ่ ๆ ขึ้นมาเลยในการประเมินมูลค่าของบริษัทนี้ คือมันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อไม่ลงตัวนะครับ เพราะพอเราลองเอาโมเดลการเงินแบบปกติปกติมาจับเนี่ย เฮ้ย มันอธิบายมูลค่าตลาดของบริษัทในปัจจุบันได้เลยจริง ๆ อ่ะ ก่อนจะไปดูผลลัพธ์กันนะครับ ขออธิบายเครื่องมือที่เราจะใช้กันแวบหนึ่งก่อน มันเรียกว่า ดี ซี เอฟ หรือ Discounted Cash Flow พูดง่ายๆเลย มันเป็นวิธีประเมินมูลค่าบริษัทแบบมาตรฐาน ที่เขาจะดูว่าในอนาคตเนี่ยบริษัทน่าจะสร้างเงินสดได้เท่าไหร่ แล้วก็คิดย้อนกลับมาเป็นมูลค่าในปัจจุบันครับ และนี่ครับคือผลลัพธ์ที่บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มาก คือไม่ว่าเราจะลองปรับสมมุติฐานให้มันดูดีสุดๆ แบบฝั่งกระทิง หรือว่าจะมองในแง่ร้ายสุดๆ ก็ตามเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้จากโมเดล ดี ซี เอฟ มันออกมาว่ามูลค่าที่ควรจะเป็นของบริษัทมันติดลบทั้ง สาม กรณีเลยครับ นี่แหละครับที่มันแสดงให้เห็นถึงช่องว่างที่มันใหญ่มากๆๆๆระหว่างการประเมินมูลค่าตามพื้นฐานจริง ๆ กับราคาหุ้นที่ซื้อขายกันในตลาดตอนนี้ ทีนี้คำถามที่สำคัญมากๆเลยก็คือ อ้าว แล้วไอ้มูลค่าตลาดที่มันสูงสูงๆอยู่ตอนนี้เนี่ย มันมาจากไหนล่ะ คำตอบก็คือ ราคาหุ้นในตอนนี้มันไม่ได้วิ่งตามตัวเลขทางการเงินเลยครับ แต่มันวิ่งอยู่บนความหวังและ story เกี่ยวกับอนาคตที่นักลงทุนเขาเชื่อมั่นกันล้วนๆเลย โอเค แล้วพอเจอหุ้นที่มันมีความขัดแย้งในตัวเองสูงขนาดนี้ เราในฐานะนักลงทุนควรจะมองมันยังไงดีล่ะ ในแหล่งข้อมูลเขาก็เลยเสนอแนวทางเอาไว้ สอง แบบ ที่ต้องบอกว่าแตกต่างกันคนละขั้วเลยครับ มาดูกันที่ฝั่งซ้ายก่อนสำหรับสายซิ่ง หรือนักเก็งกำไรที่รับความเสี่ยงได้สูงๆนะครับ กลยุทธ์ก็คือต้องเล่นด้วยเงินก้อนเล็กๆ เท่านั้น และที่สำคัญสุดๆ คือต้องมีวินัยตั้งจุด stop loss หรือจุดตัดขาดทุนแบบเข้มงวดมากๆนะครับ ส่วนฝั่งขวาสำหรับสายพื้นฐานหรือ fundamental investor อันนี้ต้องสวมบทนิ่ง ๆ เลยครับ คือต้องรอ รอจนกว่าจะเห็นสัญญาณที่มันจับต้องได้จริง ๆ อย่างเช่น รายได้ที่มันโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็รอจนกว่าตัวเลขกำไรมันจะพลิกกลับมาเป็นบวก เห็นไหมครับว่ามันเป็นสองแนวทางที่แบบคิดกันคนละเรื่องเลย เอาล่ะครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็นำเรามาสู่บทสรุปที่สำคัญที่สุด ซึ่งก็คือปัจจัยเพียงหนึ่งเดียวเลย ที่จะเป็นตัวตัดสินอนาคตของบริษัทนี้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดจากนี้ไปเลย มันจะมีอยู่ สาม ข้อหลักๆ ด้วยกันครับ ข้อแรกเลยคือการเติบโตของรายได้ประจำหรือ A R R ต้องดูว่าบริษัทเริ่มมีรายได้ที่มันสม่ำเสมอเข้ามาจริง ๆ แล้วหรือยัง ข้อ สอง คืออัตรากำไร EBITDA ตัวเลขติดลบมันต้องค่อยๆ ดีขึ้น ต้องเห็นสัญญาณการฟื้นตัว และข้อสุดท้ายครับ อันนี้สำคัญมาก ต้องคอยระวังเรื่องการประกาศเพิ่มทุน เพราะมันอาจจะกระทบกับผู้ถือหุ้นเดิมได้ สาม ข้อนี้แหละครับ คือตัวชี้วัดเลย ว่าบริษัทจะสามารถเปลี่ยน story ที่วาดฝันไว้สวยหรู ให้กลายเป็นความจริงทางการเงินได้สำเร็จหรือเปล่า และสุดท้ายนี้ผมขอปิดท้ายการวิเคราะห์ในวันนี้ด้วยคำพูดที่ผมว่ามันคมคายและสรุปทุกอย่างได้ดีจริง ๆ ครับ เขาบอกว่าช่องว่างระหว่างเรื่องราวที่น่าสนใจ กับผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้ มันเรียกว่าการลงมือทำให้สำเร็จ หรือ execution นั่นเองครับ ซึ่งนี่แหละครับคือความท้าทายที่แท้จริงที่อยู่ตรงหน้า Data Vault เอ ไอ แล้วก็เป็นข้อคิดที่สำคัญมากๆสำหรับนักลงทุนทุกคนเช่นกันครับ